มากินข้าวพี่น้อง อ่อมเครื่องในใส่หน่อไม้ส้ม นี่สลัดเด้อค่ะ สลัด อันนี้ผักแป้นนะจ๊ะ นี่ผักแป้น ปลูกได้งามงาม ผักแป้นสวยๆ สลัดสวยๆ จ้ะ ปลูกเองเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ต้องปลูกกินเอง สลัด มีผักแป้น ผักกุ้ยช่าย กะแซ่บคือกัน อันนี้ทนหนาวเด้อค่ะ ทนหนาว ทนหิมะ อันนี้ปลูกได้ 2 ปีแล้วพี่น้อง ตอนนี้กำลังขยาย เดี๋ยววันหน้าสิถ่ายรูปมาให้เบิ่ง นี่หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้ม ครับ เครื่องในไก่ หน่อไม้ส้มก็หอบมาแต่บ้านไปเด้อพี่น้อง หอบมาแต่เมืองไทยนะ <laughs> แต่อันนี้ไม่ได้หอบมา ปลูกอยู่บ้านนี่ค่ะ ปลูกอยู่ข้างบ้านนี่ค่ะ สลัดก็ปลูกใส่กระถางได้ไหมคะ ใส่กระถางนะคะ สวยๆ ใส่มือเลยพี่น้อง อีสานบ้านเรา ใช้มือเลย คุยเลยเป็นไร คุยคำใหญ่ๆ